ในเมื่อตอนนี้เจ้าเองก็ตื่นแล้วทำไมถึงไม่ออกมาล่ะ เออโอ๊ย นี่ท่านเอาข้าลงไปในโลงจริงอย่างนั้นเหรอเนี่ย ตั้งใจทำอะไรกันแน่ หืม ช่างมันเถอะ เลือนไปก็แล้วกันนะ ฉันจะไม่สาปเขาหรอก เพราะว่าตอนนี้ชีวิตของเขา ก็น่าอนาถมากพอละ ครอบครัวของเขาทั้งครอบครัวถูกสำนักเกิงเฉินนั่น ทำให้แต่ละคนต้องตายกลายเป็นบ้า หรือไม่ก็สูญเสียจิตใจ จนมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ไหว ตอนนี้ในหัวของเจ้ากำลังคิดอะไรกันอยู่นะ อืม เอออะไรกันล่ะเนี่ยทำไมทักษะการพูดความจริงถึงได้มาอีกแล้ว พูดต่อสิข้าอยากฟัง เจ้าบ้าเจ้าโง่อีบ้าเอ้ย เออเออแย่แล้ว เมื่อครู่นี้เพิ่งออกมาจากโลงศพแท้ๆ ดูเหมือนว่าคราวนี้จะได้ฝังทั้งเป็นแน่ๆเลย <laughs> น่าขันสิ่งดี เอออะไรนะทำไมถึงได้ขำแบบนี้ ฉันไปกระตุกต่อมอะไรเขาหรือเปล่านะ เดี๋ยวก่อนนะ บรรยากาศแบบนี้นี่มันอะไรกันนะ มานี่สิ เอ่อหา นี่เราเดี๋ยวก่อนสิ จะพาข้าไปไหนเหรอท่านปรมาจารย์ ว้าว ท่านปรมาจารย์ ว่าแต่ว่าทำไมเมื่อครู่นี้เขาถึงได้เป็นลมไปล่ะ เจ้าไปแตะโดนดอกไม้นั่นก็เลยถูกพิษเข้ายังไงล่ะ พิษอย่างนั้นเหรอ แต่ท่านไม่ได้บอกหรือยังไงล่ะ มีเพียงแค่คนที่ชั่วร้ายเท่านั้น ถ้าหากว่าแตะดอกไม้นั่นแล้วจะกลายเป็นพิษน่ะ นั่นก็แค่เป็นคำโกหก ไม่มีจิตใจมนุษย์ผู้ใด ที่มีเพียงแค่ด้านดี หรือว่าด้านเลวหรอกนะ เจ้าคิดจริงๆหรือว่าเพียงแค่ดอกไม้แค่ดอกเดียว จะสามารถวัดศีลธรรมของมนุษย์ได้นะ ถ้าอย่างนั้นแล้ว ทำไมกันล่ะ หากว่าคนตายอย่างสงบ ดอกไม้พวกนั้นก็จะสร้างมาจากกระดูกของพวกเขา แต่หากว่าคนผู้นั้นตายด้วยความเจ็บปวดและความเกลียดชัง ดอกไม้พิษก็จะบานออกมา ตายด้วยความเจ็บปวดและความเกลียดชังอย่างนั้นเหรอ เราเดี๋ยวก่อนนะ แสดงว่าดอกไม้ที่ฉันหยิบมาเมื่อครู่นี้ เป็นดอกไม้ ที่เติบโตขึ้น จากร่างแม่ของเขา ความทรงจำที่สุดแสนจะทรมานของนาง จนถึงตอนนี้หัวใจของฉัน ยังเจ็บอยู่เลย ในช่วงเวลานั้น เขาคงจะต้องทนทุกข์ทรมานมากแน่ๆเลย ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ฉันต้องขอบคุณเขาที่ช่วยชีวิตฉันเอาไว้ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ ว่าแต่ว่าทำไมต้องไปขอบคุณเขาด้วยล่ะ เป็นความผิดของเขาไม่ใช่เหรอ ที่ทำให้ฉันต้องถูกพิษในตอนแรกนะ เฮ้ย แบบนี้ไม่ได้การนะ เออเอ๊ะ เอออะไรนะ ทำไมรู้สึกว่าหน้าอกของฉันเหมือนจะใหญ่ขึ้นสองไซส์เลยนะ ไม่น่าแปลกใจเลยว่าตอนที่ฉันนอนคว่ำอยู่ เหมือนมีอะไรมากดตรงหน้าอกนะ มีอะไรอย่างนั้นเหรอ เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่นะ เออจู่ๆหน้าอกของข้าดูเหมือนว่ามันจะใหญ่ขึ้นนะ ไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะ ดูเหมือนว่าขาของข้าเองก็จะยาวขึ้นเหมือนกัน ผิวก็ดูนุ่มละมุนขึ้น ดูเหมือนว่าจะสวยขึ้นเลยนะ หน้าอกอย่างนั้นเหรอ มันก็แค่อ้วนไม่ใช่หรือยังไงนะ อาจเป็นเพราะว่าช่วงนี้เจ้ากินเยอะขึ้นหรือเปล่า นี่มือของท่านอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะ ถ้าอย่างนั้นในเมื่อเป็นแบบนี้ ฉันก็ขอเอาคืนบ้างก็แล้วกันนะ เอานี่นะตบตูดซะเลยฮะ เออแย่แล้วสายตาของเขาน่ากลัวจังเลย ใครก็ได้ช่วยฉันที เออเออคือคือว่าท่านปรมาจารย์ เอ้ยทำไงดีอะสถานการณ์ฉุกเฉินทำยังไงดีจะต้องปกป้องตัวเอง ท่านตามสบายเลยนะ จับได้เท่าที่ต้องการเลยล่ะ